เบื้องหลังภาพวาดสวย ๆ ทุกภาพ มักซ่อนเรื่องราวและความพยายามของผู้วาดเอาไว้ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับนักวาดผู้เปี่ยมไปด้วย passion คนหนึ่ง ว่าเส้นทางกว่าจะมาเป็นนักวาดรูปของเขาเป็นอย่างไร สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณวรรณรัตน์ รักพรหม นักศึกษาชั้นปีที่ สี่ ภาควิชาเอกศิลปะไทย คณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์ มหาวิทยาลัยศิลปากร หรือว่าพี่นายนั่นเองค่ะ พี่นายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คำถามแรกนะคะ พี่นายเริ่มสนใจวาดรูปตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วแรงบันดาลใจกว่าจะมาเป็นนักวาดรูปคืออะไรคะ
ก็ต้องย้อนไปสมัยเด็กๆอะครับทางครอบครัวครับเอ่อมีให้ให้มีการซึมซับเนี่ยเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมเนี่ยตั้งแต่เด็กๆเลยพอผมขึ้นมัธยมอะครับก็ได้เข้าชมรมศิลปะแล้วก็ประกวดวาดรูปนะครับทำให้พอเราขึ้นมหาลัยอะครับก็เลยตัดสินใจมาเรียนทางด้านศิลปะซึ่งเป็นทางด้านที่สนใจและก็ชอบครับ
เวลาพี่นายวาดรูปเนี่ยเจออุปสรรคบ้างไหมคะ แล้วมีวิธีการจัดการอย่างไรคะ
ก็อุปสรรคนะครับก็อุปสรรคเนี้ยแบบเป็นสิ่งที่ศิลปินหรือว่านักศึกษาศิลปะหลายๆคนต้องเจอก็คือการหมดไฟหรือว่าหมด passion ในการทำงานครับซึ่งการที่เราจะแก้ไขปัญหาเนี้ยก็คือการที่เราต้องหยุดพักการทำงานก่อนแล้วออกไปสูดอากาศหายใจข้างนอกหรือว่าออกไปหาแรงบันดาลใจนะครับไม่ว่าจะเป็นไปดูงานศิลปะของคนอื่นๆไปดูนิทรรศการศิลปะเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยมีแรงบันดาลใจเพิ่มมากขึ้นมีไฟในการทำงานกลับมาครับ
พี่นายมีผลงานที่รู้สึกว่าชอบที่สุดหรือภูมิใจมากที่สุดไหมคะ แล้วทำไมถึงชอบผลงานชิ้นนี้คะ
ก็ล่าสุดนะครับก็คือได้แสดงในนิทรรศการจิตรกรรมบัวหลวงนะครับซึ่งเป็นงานประกวดที่เรียกได้ว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศครับซึ่งมีความภูมิใจมากเพราะว่าผลงานชิ้นเนี้ยครับเอ่อใช้ระยะเวลาในการทำเนี่ยประมาณหนึ่งปีแล้วก็เอ่อตัวผลงานเนี่ยมีความตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทเป็นอย่างมากตัวผลงานเนี่ยมีการคิดวิเคราะห์จากองค์ประกอบต่างๆไม่ว่าจะเป็นแสงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลวดลายเนี่ย มีการคิดทบทวนมาอย่างดีนะครับทำให้ผลงานชิ้นนี้เนี่ยภูมิใจแล้วก็เอ่อประสบความสำเร็จด้วยครับ
สุดท้ายนะคะ อยากให้พี่นายฝากถึงคนที่กำลังฝึกวาดรูปหรืออยากเป็นนักวาดรูปค่ะ
ครับก็อย่างแรกเนาะการวาดรูปเนี่ยมันก็เริ่มมาจากความชอบของเรานี่แหละพอเรามีความชอบมีความสนใจมันก็นำไปสู่ passion หรือว่าไฟในการทำงานแล้วก็ต่อยอดไปเป็นอาชีพของเราในอนาคตครับ
ค่ะ และนี่คือเรื่องราวกว่าจะมาเป็นพี่นายวรรณรัตน์ รักพรหมผู้ซึ่งสร้างสรรค์และสรรสร้างผลงานศิลปะไว้มากมายค่ะ วันนี้ขอขอบคุณพี่นายมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
การวาดรูปไม่ได้เป็นเพียงงานศิลปะ แต่เป็นการเดินทางของหัวใจที่เต็มไปด้วยความพยายาม ทุกภาพที่วาดล้วนสะท้อนถึงความรู้สึกนึกคิด ความฝัน และตัวตนของศิลปิน